นพพร ชาแนล มาแล้วครับนพพร ชาแนล มาแล้วครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอและอ่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุบุสุคนครับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของศิลปินสุผู้สุคนล่ะครับ ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับเป็นวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับเว้าข่าว ของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับของบอสโจยมนินทร์นะครับซ้อนุชนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากมีคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคลิปที่ผมลงไปเมื่อ สองสาม มื้อก่อนนะครับใน ชื่อหัวข้อคลิปว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรูปแบบ ของบริษัทนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ ก็ลงไปนะครับก็รู้สึกว่าได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับหลายยอดยอดวิวค่อนข้างหลายพันไลค์อยู่นะครับ พันพันวิวอยู่ ก็มีคุณ วีรพลทำท้าครับสามแปดหนึ่งหนึ่ง user นี่นะครับเพิ่นได้มาคอมเมนต์น่าสนใจครับ เจาะค่าใช้จ่ายของสาวน้อยในการ แสดงเนาะในการแล้วเพิ่นก็ ผมเติมให้เนาะในการแสดงแต่ละ อ่า แต่ละรอบมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ นะครับ ก็คือว่าง่ายๆว่าการออกงานละมั้งเนาะผมคงหมาย ถ้าถ้าผมหมายความบ่ถูกก็มาคอมเมนต์ได้เด้อ นะครับคุณ วีรพลทำถาครับหมายถึงว่าเวลาออกแสดงแต่ละครั้งบ่ครับออกงานแต่ละมื้อนี่บ่ครับมีการ ค่าใช้จ่ายหยังแหน่แม่นบ่ครับ ครับ กะ เวลาออกงานแต่ละครั้งนะครับตามที่ผมได้เบิ่งคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงมา รวมถึงเป็น เอฟ ซี ที่ อยู่กับสาวน้อยมาค่อนข้างหลายปีครับ กะพอเดานะครับอันนี้ผมเดาเด้อ ผมใช้คำว่าเดาเอาตามความรู้สึกของของของเขาเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหรือว่าของผู้ของผู้เบิ่งแต่ก็บ่ได้ไปสอบถามผู้บริหาร บ่ได้ไปสอบถามคนในวงเลยครับแต่เรามองด้วยตาเปล่าเรามองด้วย ด้วยการวิเคราะห์ของเราเองอะครับ นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับในความคิดของผมนะในคิดของผม ในของอ่าในความคิดของนพพร ชาแนล จะเป็นประมาณนี้ครับ ค่าใช้จ่ายวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เราแบ่งออกเป็นหลักๆสามส่วนครับ ผมสิแบ่งออกเป็นหลักๆสามส่วน ตามที่ผม เบิ่งเป็น เอฟ ซี มา หนึ่งครับ ปฏิเสธบ่ได้ครับค่าแรงครับ ค่าแรงหรือค่าจ้าง นะครับ ค่าแรงหรือค่าจ้างครับสองครับ ค่าสิ้นเปลืองครับ สิ้นเปลืองหมายถึงว่าหยัง เชื้อเพลิง ค่าน้ำมัน ค่าบำรุงรักษารถนะครับ สามครับ ค่าเช่าบริการต่างๆ ค่าเช่าบริการต่างๆ มีหยังแหน่ล่ะ ระบบแสงสีเสียง รถบัส รถหกล้อ อิหยังก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวจะมาลงลึกทีละหัวข้อแล้วกันนะครับ ผมมองว่าสามหัวข้อหลักๆเนี่ย ทางผู้บริหารวงสาวน้อยหรือว่าบอสโจเนี่ย เพิ่นได้มีการเฮ็ด budget หรือว่า cost ไว้เบิดแล้วครับ งบประมาณไว้เบิดแล้วว่า มันควรล็อกไว้ที่เท่าใดแล้ว อย่าให้มันโอเวอร์ อย่าให้มันเกิน ถ้า cost เกิน มันควบคุมบ่ได้เนี่ย ก็ยากครับ การทำ cost ไว้เนี่ย มัน มันจะเป็นการที่ง่ายต่อการบริหาร ง่ายต่อการบริหารหมายถึงว่า ตั้งไว้เลยครับว่า cost สามหัวข้อหลักเนี่ย มัน มันควรอยู่ประมาณใด อ่ะ มาเบิ่งหัวข้อหลัก หัวข้อแรกเลยครับ ค่าแรง ค่าแรงทุกคนในองค์กรสาวน้อยครับ ทุกคนในองค์กรสาวน้อยเด้ ที่รับเงินเดือนจากวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ครับ ยกเว้น ตัดไปเลยนะ อ่า พวกที่เขาเช่าน่ะตัดไปเลยนะ ของจั่งเครื่องเสียงเสี่ยนนท์ จั่ง อ่า ทีมงาน พี เอช ดี จั่ง อ่า รถบัส จั่ง อะไรประมาณเนี้ย เขาบ่ได้กินค่าแรงจากสาวน้อย อันเนี้ยเขากินจากคนที่มาเช่าต่อเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นสาวน้อยสิมีหยังแหน่ล่ะ สาวน้อยสิมีหยัง ผู้บริหารครับ บ่ว่าสิเป็นบอสโจเองก็ต้องเอาไปคิดในคอร์สเด้ครับ บอส ตัวบอสโจ ตัวบอสโจ ซ้อนุชเอง ก็ต้องเอาไปคิดในคอร์สนี้ ครูฝึก ที่ไปตามงานแต่ละงาน อย่างเช่นครูเอจั่งซี้ครับ ครูเอจั่งซี้ ครูปอจั่งซี้ครับ ศิลปินนักร้องนักตลกครับ ศิลปินนักร้องตลก อ่า พระเอกนางเอก นักร้อง พ่อพญา อ่า ตลกยายแหลม เอ่อ เงาะ ยาวแม่นตาย้าน หรือพ่อหลอด พ่อคำมอด อิหยังจั่งซี้ อันนี้ถือว่าเป็นศิลปินนะ แม่ ปิยพร นี่ก็ศิลปิน พ่ออาทิตย์จั่งซี้ พ่อกรรชัยจั่งซี้ อันนี้อยู่ในหมวดศิลปินนักร้องนักตลก ต่อมาล่ะครับ อาจารย์นักดนตรีครับ อาจารย์นักดนตรี ทีมหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าสิบ สิบห้าถึงยี่สิบคนเด้ครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องเป่า เอ่อ ทรัมเป็ต ทำอะไร ทรัมโบน เอ่อ แซก กีตาร์ เบส คีย์บอร์ด นะครับ อ่า เราเนี่ยนะครับ ต่อมาล่ะครับ แดนเซอร์ costume ครับ แดนเซอร์ costume พนักงานขับรถ แม่ครัว พนักงานคอนวอยของสาวน้อยเองครับ เราเนี่ยล้วนได้รับค่าแรงจากสาวน้อยครับ รวมทั้งหมดนี่ประมาณเกือบ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อย สองร้อยห้าสิบ คน บ่เกินนี้ ผมตีไปประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ บัดเจ็ตที่ผมตั้งไว้นะ หรือคิดว่าเพิ่นจะตั้งไว้นะ ไม่เกิน สองแสน อยู่ที่ประมาณ แสนแปด ครับ อยู่ที่ประมาณ แสนแปด อ่า แสนแปด นะ ผมตีขั้นต่ำที่ แสนแปด นะ ต่อมานะครับ ค่าสิ้นเปลืองของ ของแต่ละมื้อครับ คือค่าน้ำมันครับ ค่าน้ำมัน ค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ค่ายางรั่ว ยางฉีก ยางขาด อะไรต่างๆ ประกันรถ พรบรถ อยู่ในหมวดของค่าสิ้นเปลืองครับ หมวดสิ้นเปลืองหมวดที่สองครับ ผมตีให้มื้อละสี่หมื่นครับ มื้อละสี่หมื่น มื้อละสี่หมื่นบาทนะ ก็ตามระยะทางครับ ตามระยะทางไกลๆนะ มันจะหนักแน่ก็คือค่าน้ำมันนะครับ ส่วนที่สามครับ ค่าเช่าบริการต่างๆครับ ก็คือปฏิเสธบ่ได้ครับ เฮาเช่าระบบเสียง หรือแสงเนี่ยครับ ระบบไฟ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยของเสี่ยนนท์นะครับ ก็ตีแล้วก็มีรถบัสครับ รถบัสสามคันที่ทุกแดนเซอร์ ทุกอาจารย์นักดนตรี ทุกศิลปินอีกประมาณสามคันครับ จะมีของเสี่ยนนท์ของแม่ลำไยครับ นะครับ แล้วก็มีรถขนอุปกรณ์ที่เป็นของป๋าอำนาจ ที่เป็นของป๋าอำนาจนะครับ อีกสองคันนะครับ เราเนี่ย กับผมมองว่าที่แสนหนึ่งครับ ผมตีไว้ที่แสนหนึ่งหักลบกันบ่เกินนี้นะ หรือว่าอาจจะโอเวอร์มาก อาจจะโอเวอร์ด้วยซ้ำไปนะครับ อ่ะ มีค่าแรงเนาะ ค่าแรงแสนแปด ค่าน้ำมันรถสี่หมื่น ค่าเช่าบริการเครื่องเสียง รถบัส รถขนอุปกรณ์ หนึ่งแสน รวมแล้วจะตกอยู่ประมาณ สามแสนสองครับ สามแสนสอง ค่าจ้างตอนนี้สาวน้อย ผมมองว่าอยู่ที่ สามแสนห้า สตาร์ทที่ สามแสนห้า นะ อันนี้หมายถึงว่าระยะที่บ่ได้บวกเพิ่มนะ สามแสนห้า ครับ เราก็สิเหลือเงินอยู่ประมาณ สามหมื่น ครับ สามหมื่น ต่องานครับ สามหมื่น ต่องาน อ่า สามหมื่น ต่องานนะครับ อันนี้แหละครับที่ผมมองเองนะ ผมมองเองว่ามีประมาณนี้หลักๆค่าใช้จ่าย แล้วก็คงเหลือใส่ไปเท่านี้ ค่าจ้างเท่านี้นะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญ รู้หรือละเอียดก็นี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมมองว่าหลักๆมีแค่นี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตอบมาแล้วนะครับคอมเมนต์ของคุณวีรพลธรรมทานะครับก็ตอบให้ฟังแล้วเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ